น้ำผักผลไม้สกัดเย็นวันนี้ สูตรบำรุงกระดูก เสริมภูมิคุ้มกัน ใบบัวบก บำรุงสมอง รักษาแผลเรื้อรัง ลดการอักเสบ เคล วิตามินเคสูง ดีต่อเซลล์สมอง บำรุงกระดูก และระบบเลือด เซลเลอรี่ บำรุงกระดูก เสริมภูมิคุ้มกัน ผักชีฝรั่ง สารต้านอนุมูลอิสระสูง ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ขิง ป้องกันมะเร็ง ลดการอักเสบในลำไส้ ขมิ้น ลดการอักเสบในร่างกาย พริกไทยป่น ช่วยเสริมฤทธิ์ของขมิ้น กระชาย ช่วยบำรุงร่างกาย ดอกอัญชัน บำรุงสมอง ช่วยการไหลเวียนของเลือด สับปะรด ช่วยเสริมสร้างกระดูกและเนื้อเยื่อ แอปเปิลเขียว เสริมสร้างกระดูกและข้อต่อ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวัน ดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก สวัสดีครับ